ก็มาถึงนี่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเก้าโมง แปดโมงกว่าเก้าโมงนะครับ ตอนนี้รถจอดกันยี่สิบสามสิบคัน นะครับดูจอดตรงนี้เพียบเลย ดู นี่ขนาดมาเช้านี่เนี่ย <laughs> อันนี้รถผมก็ ไปเตรียมทำความสะอาดละเขาจะล้างรถก่อนนะครับฉีดน้ำยาแล้วก็ล้างรถ รอบนี้ผมมาเช็คสามหมื่นโลเนี่ยก็ ต้องบอกว่า maintenance ชุดใหญ่ๆเลยล่ะนะครับ นี่ก็จะมี แฟนคลับมาเยอะแยะเลยนะ เนี่ยสีดำสวย ไม่แต่งมันยังสวยเลย ผมมาตั้งแต่ แปดโมงนะ นี่วันเสาร์นะ ตกใจ Service Stand นะครับ ขึ้นทุกชั้นเลย เพราะวันนี้เช็คสามหมื่นโลนะครับ เช็คใหญ่เลยก็คือเปลี่ยนทั้ง เบรก ของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ สายพาน คืออะไรที่ต้อง maintenance เนี่ยของรถอะหลักๆอะ ทั้งหมดอะ ผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เพราะว่าผม พอถึงทุกหมื่นโลผมจะเปลี่ยนประมาณเนี้ย คือยกเซตเลยใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่แหละ แต่เพื่อความสบายใจนะครับ ไปแล้วนะครับ ขึ้นแท่น เย่ แท่นหนึ่งด้วย number one เออคนจอดเพียบเลย นี่ ขึ้นแท่นแล้ว เตรียมจัดชุดใหญ่ เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวผมนั่งรอแล้วกัน อืมตอนนี้ใส่ไล่ข้างแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดทำเปลี่ยนรายละเอียด ไล่ข้างไม่ไล่สายพานไล่เม็ดเรียบร้อย เม็ดเดิมนะ ไม่ได้ไล่นะเปลี่ยนใหม่ นะครับเพื่อความใช้งานและทนทานขึ้น อืม ก็เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนดิสหน้าหลังนะครับ เพราะว่าเอ้ยเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังนะครับ เพราะว่าดิสตอนนี้หมดสภาพแล้ว เห็นไหม เป็นคลื่นเลย เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน นะ แล้วก็ด้านหน้า นะครับ เนื่องจากว่า จานหน้าเนี่ยมันเบรกแล้วมันมีเสียง นะครับ ก็ ว่าจะลองเปลี่ยนเป็นใช้ผ้าเบรกเดิมนะครับ คือไม่อยากได้เสียงนะครับ ผ้าเบรกมันเบรกดีนะ แต่เป็นเสียงมันดังแล้วมันหนวกหูนะครับ ก็เลย ตัดสินใจแล้วว่าเราจะ ใช้ผ้าเบรกเดิมนะครับ แต่เป็นจานซันสตาร์เหมือนเดิม อืม ขึ้นมาอัปเดตข้างบนหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับมาดูจาก มุมสายสปอร์ตก่อนดีกว่า ตัวนี้ นี่ มีพวกกลุ่มรถสกูตเตอร์เล็กนะครับ พวกคิวบุงคิวบิกนะครับ แกนเฟราโน่จะเป็นใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้ของ XMAX นะครับ ก็จะมีท้าย XMAX จับ ท้ายสั้น XMAX ชิวสั้น นะครับ เพราะชิวสูงมีมาให้กับรถแล้วนะครับ พิงบังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมื่อก่อนจะเป็น เสื้อผ้าอุปกรณ์ ทัวริงนะครับ ตอนนี้กลายเป็น ของ corner ของ Racing Boy เนี่ย ก็จะมีศูนย์ ยิบย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุกลมมี จานเบรกนี่ปั๊ม แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ที่ผมเห็นแล้วผมชอบตัวนี้นะ งาน งานอยู่ในระดับดีนะครับ ถือว่าดี สวยงามนะครับ อันนี้เป็นมุม biker เหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้เขาว่า เอา คันนี้ขึ้นมาแต่งมาวางแทน นะครับมาดูอ่าอย่าง อาร์ สาม คันนี้ ถ้ามาดูมันไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆเก็บไปเยอะมากดู เห็นไหม เล็กๆน้อยๆเขามีครบหมดเลย นี่ฮะ อืม นี่สัญลักษณ์ ครับ ซึ่งต้องบอกว่า งาน biker นี่คืองานพรีเมียมมากเลยนะ พรีเมียมไงไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวคือ มีหลายๆแบรนด์ก๊อปปี้ไปเยอะนะฮะ สุดท้ายก็คือส่วนของ ระบบ โช้คอัพของ Öhlins นะครับ หลายๆคนชอบมาก อืม อืม ต่อจานหลังอะไรเงี้ย เป็นร่องคลื่นหมด <laughs> อืม อ๋อ อะไรเราไหลน้ำมันเบรกแล้ว อืมช่วงนี้เป็นช่วงวัด เช็คระบบ ในการเช็คระบบใช่ไหม จะประมาณนี้ อืมก็จะมีเซ็นเซอร์จับตรงนี้ อืมอันนี้เปลี่ยนระบบแล้วกลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิม นะครับยอมให้มันกินจานไป เพราะ อันเก่าไม่โอเค อืมนี่ผม จัดไปชุดใหญ่ๆนะครับ ราคา โดนหนักนิดนึงแต่โอ้เปลี่ยนเยอะนะฮะ อืมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งจริงหลายชิ้นก็ไม่ได้ สึกอะไรมากเท่าไหร่นะแต่ก็ อยากให้มัน reset ไปเลยทุก ทุกทุกหมื่นโลนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ นี่ก็ กลับไปใช้ผ้าเบรกเดิม นะครับ Dexter มันดีนะ ที่ผ้าเบรกเดิม Dexter ที่ที่ผมใส่อะ แต่ข้อจำข้อเสียคือมันเสียงมันดังดังจนรำคาญเกิน นะครับมันไม่เหมือนกับอันนี้นะอันนี้ก็ดังกัน แต่ก็ยังโอเคอยู่ ก็เลยใช้ผ้าเบรกเดิมถึงแม้ว่ามันจะกินจานหน่อยก็ตาม แต่ก็น่าจะใช้ได้สัก หลายหมื่นโลแหละ ก็โอเค สำหรับการสวิตนะครับก็ผมก็โดนไป หกพัน กว่าบาทนะครับเพราะว่าเปลี่ยนชุดคลัตช์ด้วยชุดคลัตช์นี่ค่อนข้างแพง พันกว่าบาทเลยพันเก้าเลยนะนะ ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนจานเรียบร้อยคอมเปลี่ยนซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับของที่ผมซ่อมครั้งนี้นะครับ จะทั้งหมด หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับซึ่งตัวที่แพงที่สุดจริงๆคือตรงนี้ ชุดผ้าคลัตช์นะครับ แล้วก็สายพานรองลงมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ซ่อมบำรุงนะครับจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายพื้นฐานเนี่ยของ XMAX เนี่ย จะราคาไม่กี่ตังค์เองนะปะเก็นสิบห้าบาทนะครับ ชุดกรองเห็นนะน้ำมันเครื่องเก้าสิบห้าบาทนะครับ ผ้าเบรก ร้อยกว่าบาท นี่น้ำมันเบรกนะร้อยห้าสิบเนี่ยฮะ ถ้าเป็นชุดเบรกนะฮะก็ จะสี่ร้อยกับหกร้อย สี่ร้อยแปดสิบนะฮะ กับหกร้อยยี่สิบนะครับก็ถือว่าไม่แพง นะครับตีนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่จะไปหนักๆอยู่ก็คือที่บอกนะครับสายพาน เห็นไหม สายพานจะค่อนข้างสูง นะครับโดยเฉพาะชุดคลัตช์จะค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้น อ่า XMAX เนี่ยทั้งหมดนะครับถ้าผม โดยพื้นฐานเนี่ยถ้าชุดคลัตช์เนี่ย ถ้าไม่เสียนะครับวิ่งออกตัวแล้วไม่มีการกระตุกไม่อะไรเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็จะลดลงไปหายไปถึง สองพัน บาท นะครับแต่ถ้าสายพานนะครับเปลี่ยนแต่ละรอบก็พันนิดๆเองนะครับถือว่าไม่แพงนะครับถ้าผมเอาชุดคลัตช์ออกนะครับก็จะเสียอยู่ สี่พัน กว่าบาท แบบ เปลี่ยนแบบ full mode เลยนะเบรกหน้าดิสเบรกหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหัวเทียนเปลี่ยนทุกอย่างอะนะครับยกเว้นอย่างเดียวแบตที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับซึ่งแบตก็ตามอายุนะครับสามปีควรจะเปลี่ยนหรือ ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้ก็ ก็ควรให้มันวิ่งหน่อยครับมันก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับก็จะช่วยได้ นะครับ แต่เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็จะเขอะๆนิดนึงนะครับเพราะว่า วิ่งมานะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ก็เป็นลองเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกเดิมนะครับ เพราะว่าต้องการลดเสียงนะครับแต่ ผ้าเบรกใหม่เนี่ย ถ้าผ้าเบรกเดิมเนี่ยมันก็จะกินจานหน่อย นะครับแต่เป็นผ้าเบรก Nexzter มันก็จะไม่กินจานนะครับ แต่เสียงก็จะดังมากก็แลกกันนะครับ ว่า จะเอาเสียงเงียบ หรือจะเสียงดังนะครับ แล้วแล้วเราแต่การใช้งานนะครับแล้วแต่ชอบเลยอันนี้ แต่ผมเลือกที่จะ เอาลองเปลี่ยนผ้าเบรกเดิมนะครับแต่ถ้าใช้แล้ว คือมันก็ยังมีเสียงอยู่บ้างนะครับแต่เสียงเบาหน่อย แต่ถ้าใช้แล้วเบรกดังเหมือนเดิมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกลับไปใช้ Nexzter ก็ได้ นะครับเพราะว่า อาจจะไม่ใช่เรื่องผ้าเบรกแล้วอาจจะเป็นเรื่องของจาน ตัว Sunstar นะครับว่า ว่าจาน Sunstar เนี่ยที่ผมวิ่งลองลองดูนะครับ มันดีไหมนะครับคือจานมันค่อนข้างแข็งนะครับมันเลยไม่ค่อยกินมันก็เลยทำให้ มันเหมือนไม่ใช่เหล็กนะเหมือนสเตนเลส นะครับมันก็เลย และมันมีการให้ตัวดิ้นได้นะครับ ก็จะมีผลเรื่องของการ เบรก แล้วก็แข็งมากไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นี่ แต่รู้ว่ามันเบรกก็มีเสียงแล้วกันนะครับ นี่คือผมตูแล้วกันว่าจานเบรกใช้แล้วมีเสียง ไม่เกี่ยวกับผ้าเบรกนะนะ ส่วนข้างหลังก็เดี๋ยว จัดการอีกทีนะครับ รายละเอียดกอง ที่ช่างเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนกองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องชุดคลัตช์สายพาน เรียบร้อยหมด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับ กับการเช็คระยะ ที่ สามหมื่น โล นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ